แต่จ้างผมยิงไอ้ภาวิน นี่มันบ้าไปแล้วผมไม่เอาด้วย
ก็ไม่ต้องให้ถึงตาย เอาแค่ให้เจ็บหรือว่าให้พิการเดินไม่ได้ก็พอ
พอเลยคุณ เดือนหน้าผมจะสมัครผู้แทนแล้วอย่าหางานให้ผมนี่บุญคุณอะไรผมก็ชดใช้คุณไปตั้งเยอะแล้วไม่มีอะไรติดค้างต่อกันแล้ว
โถไอ้คนดี แกในยิงกระบาลคนมาตั้งเท่าไหร่แล้วฮะจะมาเป็นนักบุญอะไรตอนนี้
ผมจะเป็นอะไรมันก็เรื่องของผมผมหยุดแล้วผมไม่เอาด้วย
ก่อนที่แกจะหยุดจัดให้ฉันอีกหนึ่งคนไม่ต้องพูดมาก
ยังไงผมก็ไม่เอา เชิญ มาทางไหนคุณกลับไปทางนั้นเลยไม่มีอะไรติดค้างกันอีกต่อไป
ได้แกจำคำของแกไว้เลยนะไอ้มงคลต่อไปนี้นะถ้าแกมีเรื่องอะไรเดือดร้อนหรือว่าเรื่องชั่วๆของแกในอดีตมันเกิดแดงขึ้นมาแล้วก็ เชิญหาคนอื่นคุ้มกะลาหัวแกได้เลย
คนอะไรวะ
คุณนุชครับ ผมเพชรครับ ลูกพ่อมงคล ผมได้ยินคุณนุชคุยกับพ่อผม เรื่องไอ้ภาวิน
นี่แกจะบ้าเหรอ ฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลยแกอย่ามากล่าวหาฉันแบบนี้นะอย่ามามั่วนะ
ใจเย็นก่อนนะครับไม่ต้องกลัวผม เราเป็นพวกเดียวกัน เพราะผมก็เกลียดไอ้ภาวินเหมือนกัน พ่อผมเริ่มวางมือแล้ว เตรียมตัวเล่นการเมืองอย่างเต็มตัว แต่ผมไม่ได้เกี่ยวด้วย เพราะฉะนั้น ถ้าคุณนุชอยากหาคนช่วย ผมรับดีลแทนนะครับ
พี่แคล้วมีแขกมา
คนนี้แหละครับ งานดีงานเนี้ยบ ยังไงก็ลองคุยกันดูนะครับ ผมแค่พามารู้จักกันเฉยๆ
ขอบใจมาก ฉันมีงานให้นายทำ สนใจไหม ถ้านายทำได้ ฉันจ่ายให้นายเนี่ย มากกว่าที่กำนันมงคลจ้างอีก